สวัสดีครับพี่น้อง ยามแลง รถไถคลองท้ายสุด คุณมาดาม เพิ่นต้องมารักษาผลประโยชน์เพิ่นครับหม่องนี้ คันเพิ่นบ่มาเพิ่นสิบ่ได้ หัวมันยามมื้อแลงพี่น้อง ถือว่ามันอายุ 9 เดือน สำหรับแปลงนี้เป็นการทดลองหลายรูปแบบนะครับ ทั้งระยะการปลูกนะครับ ทั้งใส่รองพื้นก่อนปลูกนะครับ มีทั้งปลูกถี่ปลูกห่างครับ ส่วนตัวก็ประเมินลงแล้วว่า ปลูกถี่นี่คือบ่ผ่านนะพี่น้อง หัวมันน้อย หัวมันหลายก็จริงครับ ได้ลำต้นคือได้ท่อนพันธุ์ครับ ส่วนระยะที่ปลูกห่าง 70 ถึง 90 เนี่ย จะได้ผลนะครับ คือหัวมันโอเคครับ อายุมัน 9 เดือนครับ เป็นระบบเทวดาครับ ผมสิพาย่างเบิ่งบริเวณที่เป็นระยะ 90 เด้อพี่น้อง อันนี้มีต้นเดียวครับ มันมีขาดนะครับ มันขาด อันนี้อยู่ที่ระยะ 70 นะครับ ระยะ 70 เซนขึ้นไปครับ ระยะ 70 เซน 120 ครับพี่น้อง พอเหมาะพอเจาะครับ